ทำไมยอดเงินที่เข้าบัญชีของทายาทไม่ได้ตามจำนวนที่แจ้ง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ก็ยังจะมาพูดถึงเรื่องของสมาคมฌกสอสมเหมือนเดิมนะคะ มีทายาทของสมาชิกผู้ถึงแก่กรรมถามเข้ามานะคะว่าทำไมยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีไม่ได้ตามจำนวนที่แจ้งค่ะป้าปอก็เคยตอบไปหลายทีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีสมาชิกที่สงสัยค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือแต่ละเดือนทางสมาคมก็จะรับรองยอดผู้เสียชีวิต ยอดจำนวนสมาชิก ยอดเงินที่จะหักจากสมาชิกแต่ละคน แล้วก็ยอดเงินของทายาทที่จะได้รับ ซึ่งอันนั้นคือจำนวนเต็ม แล้วทางสมาคมก็จะวงเล็บไว้ว่าโดยประมาณแบบนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ ค่ะป้าปอก็จะมาบอกว่าสมาคมแจ้งถูกแล้วนะคะ อย่างเช่นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ โดยปกติสมาคมจะประชุมทุกต้นเดือนนะคะ ประมาณวันที่ห้าถึงวันที่แปดของเดือนนะคะ อย่างเช่นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จำนวนเงินที่ทายาทควรจะได้รับที่สมาคมประกาศไว้โดยประมาณก็คือ สี่แสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ แล้วพอโอนให้โอนเท่าไหร่ในงวดแรก งวดแรกทางสมาคมเก็บเงินได้ สี่แสนสองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ทางสมาคมก็โอนเงินยอดนี้ให้กับทายาทของสมาชิกเลยนะคะ ทั้งนี้ก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ อันนี้หมายถึงว่าถ้ามีเงินร้อยบาททางสมาคมก็ให้ไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดบาทสิบสตางค์เลยนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังจะมีการหัก ซึ่งเราก็จะเห็นประกาศอยู่แต่ละเดือนว่ามีการหักย้อนหลังนะ มีทั้งหักแบบหนึ่งเดือน มีทั้งหักแบบสามเดือนนะคะ พอได้เงินมาทางสมาคมก็จะโอนให้เพิ่มอีก แล้วก็มีคนถามว่าจะโอนให้วันไหน อันนี้ป้าปอก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามีการโอนให้เพิ่มแน่นอนค่ะ แต่ว่าถามว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็คงจะยังไม่ครบร้อยนะคะ อย่างเช่นที่เราดูในตารางนะคะ ก็ยังมีสมาชิกที่ค้างอยู่ทุกเดือนเลยนะคะ สมาชิกที่ค้างเหล่านั้นล่ะค่ะ ก็คือจำนวนเงินที่ยังได้ไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นทางสมาชิกก็โปรดเข้าใจสมาคมด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงยังไงคุณก็ได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแน่นอน อย่างเช่นเดือนกรกฎาคมที่แล้วก็ได้ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ในงวดแรกนะคะ งวดที่สองก็จะได้อีกเกือบร้อยแล้วนะคะ จะเหลืออีกไม่กี่บาทนะคะ แต่ว่าที่ผ่านๆมาช่วงแรกๆ ก็จะยังมีคนค้างเยอะอยู่ จำนวนค้างก็ตามที่ป้าปอเคยเสนอในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปโหลดในเว็บฌกสอสมนะคะ หรือจะเข้าไปดูในเพจของป้าปอใน Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพก็จะได้เห็นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็แจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ